สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าที่หน้าร้าน Pople Wigs ค่ะ เราก็มา รีวิวไลฟ์สดให้ชมกันในส่วนของวิกผมแฟชั่นนะคะ ที่หน้าร้านของเราก็จะเปิดทุกวันนะคะ จากวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ 10โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มนะคะ ที่หน้าร้าน Pople Wigs เนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็จะขายสินค้าในส่วนของวิกผมแฟชั่นกับผลิตภัณฑ์ออนไลน์นะคะ ลูกค้าผลิตภัณฑ์ออนไลน์ที่พี่ป๊อปเปิลขายก็จะมีนะคะเป็นพวกแชมพูยาสระผมส้มใสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโลชั่นกันแดดนะคะของ VM นะคะ ดับเบิลไวท์โลชั่นเนาะที่พี่ขายอยู่นะคะที่หน้าร้านนะนี่ก็จะเป็นคือขายแต่ของที่ตัวเองใช้ละค่ะใช้ดีแล้วก็มาไว้ให้ลูกค้าใช้กับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น cleansing นะคะเขาเรียกอะไรเจลว่านอะเนาะเจลว่านหางจระเข้นี่แพ็กเกจใหม่นะคะลูกค้าแต่ว่าคุณภาพก็คือยังดีเหมือนเดิมนะคะ ใช้ดีแล้วหน้าใสมากเนี่ยค่ะ คือหน้าพี่อายุเยอะแล้วนะ 43 แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มณัชชาที่มันช่วยลดพวกฝ้าพวกอะไรต่างๆ คืออย่างพี่ป๊อปเปิ้ลอะเราไม่ได้ไปโดนแดดโดนอะไรอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่าเราเจอแสงทุกวันอยู่ในร้านเรามีหลอดไฟเยอะมากเลยนะคะ เป็นแบบ10 10หลอดนะคะ อยู่ที่ร้านเนี่ย เพราะว่าเราเขาเรียกเลยนะแบบต้องแต่งตรงแต่งร้านอะไรให้มันมีแสงสว่างที่เพียงพอรับซับอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำงานออนไลน์ มันก็จะได้มีแสงมีภาพมีอะไรที่เวลาเราจะสื่อไปให้กับลูกค้าแฟนเพจได้ชมกัน ก็คือภาพคมชัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะใช้แสงไฟค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็นั่งใต้แสงไฟตลอดเวลานะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเป็นฝ้าเป็นอะไรได้นะคะ อันนี้คือถึงแม้ว่าจะใช้แอปของ TikTok ก็แล้วแต่นะคะ แต่จริงๆพื้นผิวหน้าของเราอ่ะ คือถ้าผิวหน้าเราไม่ดีจริงอ่ะ ต่อให้แอปดีขนาดไหนมันก็ไม่ดีหรอกนะ จริง ๆ นะ มันก็ต้องมีหลุดบ้างแหละในส่วนของที่มันเป็นหน้าโครงหน้าของเราหรือผิวความขรุขระอะไรของเราจริง ๆ มันก็ไม่ได้แบบว่าสแกนให้เราซะซับปิ๊งปิ๊งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือผิวของเราก็คือดีอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ใช้สินค้าของเราเองที่เราขายให้กับลูกค้าของเรานะคะที่หน้าร้านนะคะ ใครที่อยากได้ตัวบำรุงหน้านะคะ อย่างอายุเยอะแล้วเหมือนพี่ป๊อปเปิ้ลแบบนี้ 43 แล้วนะคะ 43 แล้ว เพราะฉะนั้นก็หน้ามันก็จะมีความหย่อนคล้อยค่ะเนี่ยคือใต้ตรงใต้ตาฝ้าเฟอร์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คือเราก็ใช้ตัวเซรั่ม ของณัชชานะคะ ใช้ทุกวันพี่จะทาตอนเช้ากับก่อนนอนเนาะแต่อย่างตัวเนี้ยก็คือใช้ยังไง อันนี้จะเป็น cleansing นะคะเซตละ 340 บาทค่ะลูกค้าค่ะ ก็จะมีตัวเจลเจลนี่ก็หลังล้างหน้าก็คืออันนี้จะเป็น cleansing ก็คือใช้ล้างหน้าเช้าเย็นนะคะทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีมากเลย แล้วก็มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบธรรมชาติอะเป็นออร์แกนิกอะเนาะคือแบบว่าไม่อันตรายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเจลว่านนะคะ ก็คือเราก็ทาแบบเหมือนบำรุงผิวของเรานั่นแหละเช้าเย็นเหมือนกันทำให้หน้าเราตึงกระชับนะคะ ลดสิวลดอะไรได้ด้วย พวกการอักเสบของสิวต่างๆ ใครที่มีปัญหาหน้าเหิบหน้าพังหน้าอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ